สวัสดีครับ วันนี้ผม ได้มีโอกาสมาดู เปิดกุพระของ หน่อกรอบพระนะครับ ก็จะมี เบญจภาคี แล้วก็จะมีหลวงปู่โต๊ะซึ่งหลายๆองค์นี้สวยมากนะครับองค์หนึ่งหลายๆแสนที่ได้ดูของอนอวันนี้นะครับ อย่างองค์นี้เป็น สมเด็จวัดระฆังนะครับ แท้ด้วย นะ มวลสารครบพิมพ์ใช่ ก็ได้มีโอกาสมาก็ได้ดูอย่าง ชุดนี้ทั้ง หงสุพรรณนางพญาพระรอด มีหมดเลย นะ มีในกลุ่มของสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งหายากๆนะก็คือองค์กวนอูนะสบู่เลือดเนี่ยหายากมาก นะ แล้วยังมี เขียวไข่กาวังหน้านะ พระทุกองค์แท้หมดเลยนะดูส่องดูแล้ว นี่ก็เกศชัยโยมีหลายองค์เลย เดี๋ยวกล้องก็แพนไป ต่างๆ แนะนำตัวเองหน่อยฮะอาหนอ
ครับสวัสดีครับผมก็หน่อมุกดาหารหน่อกรอบพระนะครับ ก็วันนี้ก็ได้นำพระที่สะสมไว้นานแล้วมาให้ชมกัน
ครับ
ครับผมเพื่อเป็นวิทยาทานก็มีทั้งพระสมเด็จพระสุมกอ พระชุดเบญจภาคีแล้วก็พระหลวงปู่โต๊ะ ชุดหลวงปู่โต๊ะครับผมก็มีให้ชมกันหลายรุ่น ก็เรามาชมกันก็อย่างอาจารย์ใหญ่จับดูนั่นก็ พระปิดตาเงินล้าน
จัมโบ้สอง
เกสร ครับผม
นี่จัมโบ้สองนะ
นี่จัมโบ้สองนะครับเนี่ยจัมโบ้สองตรงนี้ก็หลายแสนละ ครับผมก็ชุด
อยากดูในคอจัมโบ้หนึ่งนะฮะดูในแพทกล้องจับที่จัมโบ้หนึ่งหน่อย
จากดู นี่จัมโบ้หนึ่งครับองค์นี้จัมโบ้หนึ่ง
นิ่งๆอ่ะ ให้สมาชิกได้ดู
มีทั้งจัมโบ้หนึ่งและจัมโบ้สองให้ชมกันนะครับ ที่ร้านหน่อกรอบพระ ครับผมครับผม ทีนี้ก็ชุดเบญจภาคีก็พระสมเด็จที่สะสมไม่นานแล้ว
ที่คอก็เป็นจ่านั่นน่ะ
ก็ ที่คอนี่ก็ชุดเบญจภาคีชมได้ครับผม ครับ
ต้องใส่ตู้เซฟไหมนะ
<laughs> ครับผมนานๆได้เอามาชมทีครับ
<coughs> แต่วันนี้เรามีเคสพิเศษนะครับ กล่องไม่ขีด
ต้องไม่ขีดอันนี้พิมพ์พระบล็อกพระ
เดี๋ยวก็ ให้อนอบรรยายหน่อยว่ามาจากไหน
โอ้ตัวนี้ก็เป็นแม่พิมพ์ของพระกริ่งต่างๆเป็นแม่พิมพ์เป็นบล็อกพระเนี่ยครับที่ใช้ในการหล่อพระสร้างพระ ครับผมตัวนี้ก็เป็นแม่พิมพ์ตั้งแต่ปี
ตั้งแต่
4748 และ พระกิ่งดังๆเนี่ยครับที่ใช้บล็อกตัวนี้เป็นการถอดพิมพ์ครับผมก็มาให้ชมกันครับผม ครับผม
มีหลายบล็อกนะปกติมีทั้งหมดกี่บล็อก
มี 9บล็อกครับมี 9บล็อกครับผมก็ไม่ชมกัน
9 บล็อก เขาดูตรงไหน
ก็ดูบล็อกการถอดพิมพ์การเป็นแม่พิมพ์ในการถอดบล็อกก็จะเป็นตัวนี้แหละครับที่เก็บรักษาไว้ก็เป็นบล็อกดังกิ่งดังครับผม ก็รักษาไว้ <laughs> ครับผมเป็นมรดก ครับ
มรดกตกทอด
ครับผม
ได้ข่าวว่าเคยไปอยู่ที่วัดสุทัศน์ใช่ไหม
ครับผมเคยไปอยู่ไปช่วยงาน
ปีอะไร
ปี47 48ครับผม
ไปสร้างพระอะไรตอนนั้น
โอ้หลายรุ่นครับหลายรุ่นจำไม่ได้ <laughs> ที่ช่วยสร้าง
แล้วก็ได้พระมาก็ปล่อยหมดแล้ว
เก็บไว้มั่งครับเก็บไว้มั่ง <laughs> เป็นมรดก <laughs> ครับผม
<coughs>
ก็
องค์นี้ <coughs> องค์นี้เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้พระชัยปีปั๊มนะครับผมโอเค
ผมไปเจอ
องค์นี้ก็เป็นพระชัย
อ๋อ
ดูชมพระ
พอไปตัวนั้นนะ
เดี๋ยวดูให้นะ
สุดยอดเลยนะ มีสดจริงๆเนี่ยมีคนมาให้ดู
หลวงปู่ทวด
สดมีคนเอามาพระให้ดูอีก
จริงวัดสุทัศน์
มีพระกิ่งวัดสุทัศน์ ตรงนี้เลยอนอเลยดู
พระเกรงวัดสุทัศน์
วัดสุทัศน์ ก็เงินบาทการพิมพ์ที่ตาสีใจ
ทอง ทีนี้เลี่ยมไปแล้วเนี่ยมันต้องแกะ
สวยมาก ผมมีเยอะแต่ก่อนพระ
เนื้อดี สวยสวยสวย
สวยหมดละอันนี้ก็สุดยอด
โอเค
หลวงพ่อทวดตั้งง่ายพิมพ์ปี
จริงสวย
2 4 6น่าจะมี14 เม็ดนะ มี14หรือ16ต้องดู
สอง
ทีนี้มันอยู่ในพลาสติกมันสะท้อนหน่อยเลย
อืม
เมื่อกี้มาถึง พระกิ่งเราพูดถึงเรื่องบล็อกแล้วพอดีก็เอาภาพมาดูในก็คาดรายการไปนิดนึง
อันนี้พระชัยเล็กๆน่ารัก พระชัยปั๊ม ออกวัดสุวรรณรังสรรค์สวยๆวัดที่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เคยได้สร้างพระไว้ นี่ก็สร้างมวลสารจากมวลสารเก่าของวัด สุทัศน์ พิมพ์ ปั๊มสวยๆ เป็นนวโลหะ
แล้วพิมพ์พาได้มาอย่างไงอะ
พิมพ์พระนี่เป็น พิมพ์แกะบล็อกจากพิมพ์น้ำเต้าเอียงเลยนะนี่ สวย
แล้วมาอยู่กับอานอได้ไง
ได้มาเมื่อครั้งที่สร้างเสร็จก็ร่วมบูชาด้วยเช่าไว้ด้วยครับผม
ก็หมายถึงว่าอานอเนี่ยไปอยู่ในทีมงานสร้าง
ไปร่วม ไปร่วมสร้างแล้วก็เก็บไว้บูชาครับผมเป็นมรดกให้ลูกหลานได้เก็บไว้
ครับปิ
ครับผมเป็น จะเป็นบล็อกเหมือนพระชัยน้ำเต้าเอียงนะ พิมพ์เดียวกันเลยสวยงาม
แล้ว
สวยงามสวยงาม
ได้ข่าวว่าโดนหักคอไปหลายองค์ใช่ไหม
โดนหักคอไปหลายองค์แล้ว
เรื่องหักคอเป็นเรื่องปกติ
โดนหักคอด้วยแล้วให้บล็อกพระเขาไปด้วย
ให้บอกว่าไปศึกษาเก็บไว้เป็นวิทยาทาน
กี่ปีแล้ว
เพื่อ
ที่โดนหักคอ
โอ้10 ปีได้ละ
10 ปีได้แล้ว
10 กว่าปีได้ละ
ครับ
ครับผมตอนนี้มูลค่าก็
ตอนนั้น ปล่อยไปเท่าไหร่ตอนนั้น
ตีกันไม่รู้เรื่องแล้วปล่อยไปก็หลักหลายหมื่นอยู่หลักแสนอยู่
หลักแสน ตอนนี้ก็น่าจะเป็นหลักล้าน
ครับ ครับ
นะครับ เห็นตะกรุดอยู่ก็คือไพลีพินาศหรือเปล่าเนี่ย
พระไพลีพินาศอันนี้ของสมเด็จยาน
อ๋อ
สังวรไพลีพินาศรุ่น84 ปีตอนที่ท่านยังแข็งแรงอยู่ พีฤทธิ์นี่องค์นี้สวยองค์นี้สวยดิองค์นี้สวย
องค์นี้สวยองค์นี้สวย
เนื้อ
สวยสวย
แล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะให้ชม ชมได้เป็นวิทยาทาน
แต่ก่อนผมมี พี่ชายผมมี่เป็นอ่างเลยนะ
นี
ผมไม่หยิบสักองค์เลยฮะเสียดาย
องค์นี้เนื้อนวโลหะนะ หมายเลขรู้สึกว่าจะหมายเลข3 หลักสวยอยู่องค์นี้ได้มาเมื่อครั้งที่ได้เข้าเฝ้านั่นแหละ
เฝ้าแล้วก็ รู้สึกมีรูปที่ท่านมอบให้ด้วยใช่ไหมฮะเดี๋ยวจะถ่ายสมาชิกดู
ไม่มีรูป แล้วก็จะมีรูปพระยอดธงหลวงพ่อคูณแต่พระยอดธงหลวงพ่อคูณรู้สึกว่าจะพระไม่อยู่แล้ว
มาไม่อยู่แล้ว
องค์นี้สวยองค์นี้สวยสวยองค์นี้สวย
ไม่อยู่ตั้งแต่แรก
องค์นี้ก็คือเนื้อ เกสร
ครับ สมัยก่อนพี่ชายผมตอนที่อยู่กรุงเทพแกมีเป็นอ่างเลยนะ
ประมาณ
แกให้ผมหยิบผมไม่หยิบสักองค์
ตอนนี้ประมาณครึ่งล้านอะตรงเนี้ย
ดูอย่างเดียว ครับ ได้ครับ
นะ จัมโบ้สอง
หลวงปู่โต๊ะได้ แกให้ผมหยิบนะมึงเอาไปดิ
โน่น
เมื่อกี้ถามเป็นเท่าไหร่นะ
ไม่เอา องค์เดียวก็ไม่เอา
ดู
เราคุยกันไว้3 โมงเท่าไหร่
ที่คอก็เลย
สามองค์นี้ล้านเดียว1 ล้านบาทสามองค์นี้
ล้านเดียว ล้านเดียวเนาะ
ล้านเดียวล้านเดียวล้านเดียวเฉพาะช่วงโควิด
ล้านเดียว
เอาให้ตากล้อง เอาไหมล้านหนึ่ง
ตากล้องเหลือ200ตอนนี้
หยิบได้ครับล้านเดียวสามองค์ล้านเดียว
สามองค์นี้ล้านหนึ่งไม่แพงนะ
บวกกับบวกบวกบวกเอาไปก็บวก
นี่
นะครับ3 องค์นี้ล้านหนึ่ง
จัมโบ้หนึ่ง
เนี่ยผมเมื่อ20 ปีผมขายไป70,000
ตอนนี้องค์ล้านกว่า
ครับเมื่อ20 ปีผมขายไป70,000เนื้อเนี่ย ผมไปร้านเนี่ย
ล้านสอง
ผมขายไป70,000เอง
1,200,000 บาท องค์นี้เมื่อป
น่าเสียใจที่เป๋งีเลย
64ประมูลกันไป720,000นะ แต่ผมว่าปี65ไม่ได้แล้ว
ตอน นั้นลูกสาวผมเล็กๆอ่ะผม เราดูจากของพี่ชายเนาะผมไปเจออยู่องค์หนึ่งตอนนั้นอยู่ของผมผมขายไป70,000เท่าแก่ร้านซีดีซื้อไป
ตอนนี้หลักล้าน
20 ปีก่อน
ขึ้นทางนั้นจัมโบ้หนึ่งหาไม่ได้ด้วย
หลักล้านแต่พระไม่มีด้วยนะพระที่สวยเงี้ยมีไหม
ไม่มีพระให้
หายากครับผมเจอนะ
พระอยู่คนมีตังค์หมด
แต่ว่ามันไม่ใช่
มันไม่ใช่หรอก
มันเจอนะแต่มันไม่ใช่
หลัง
ดูนิ้วก็รู้แล้ว
สวยไหมองค์นี้สวยไหม
รู้ตัว ผมขายไป70,000นะพี่ ดูนิ้วแกเหมือนจะมีเล็บ โต
ถ้ามีตอนนี้ล้านหนึ่งเอามา
หายากครับ เจอแต่เหมือนแต่ไม่ใช่ เจอแต่เหมือนแต่ไม่ใช่
องค์นี้แขวนขนลุกเลย องค์นี้ก็มีใบรับประกันจากใครเนี่ย
เอ็มเหรอเอ็มเทพเหรอ
พระของเอ็มทั้งหมดเลยนะ
นี่พระประมูล
อ๋อ เอ็มมันซื้ออยู่แล้ว
ไม่ใช่ซื้อนี่ก็ได้มาจากเอ็มแต่ทีนี้ซื้อมาจากเอ็มและเอ็มมาขอซื้อคืนนะตอนนี้
เอ็มมันกว่าหลวงปู่โต๊ะ
นั่นแหละ
เออมันซื้อจริงด้วยนะ
ก็คือ
ก็ซื้อจริงดิ
ซื้อจริง
มันซื้อจริงนะไม่เหมือนคนอื่น
เห็นคนเดียวเนี่ยที่ซื้อพระแพงๆแล้วก็ซื้อตามภาวะ
พี่ เชื่อไหมผมเอาพระกูไปเรียนท่าพระจันทร์ มาให้ผมองค์ละพันผมเลยบอกว่าถ้าองค์ละพันกูขายอยู่บ้านกูก็ได้
นั่นแหละ
แล้วท่าพระจันทร์ตอนนี้พระแท้ไม่เจอแล้ว ผมไปมาเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วครับ
หาไม่ได้แล้วพระแท้ตอนนี้
พี่ฤทธิ์แขวนผ้าอะไรอยู่นี่
ผมเหรอ
ก็ <coughs> พูดถึงพระรอสอนะที่ว่าเซียนหลายๆคน เขาตีว่าปลอมอ่ะ อันนั้นก็ เป็นคนที่ไม่มีความรู้จริงๆนะ พระรอสอเนี่ย สมเด็จโตเกิด 2311 รอสอ1ก็ใช้ 2305 เพราะนั้นรอสอเนี่ย รอสอ1 2305 อันนี้รอสออะไร
29
รอสอ29ท่านลองเอา 2415 ลบรอสอ29 ดู
กี่ร้อยปี
เพราะร้อยกว่าปีอ่ะ แล้วคนที่บอกว่าสมัยก่อนอ่ะมีคนทำพระสมเด็จปลอมนั้นอ่ะท่านพูดผิดนะ คนสมัยก่อนเขาจะเคร่งศาสนามากเพราะฉะนั้น เขานับถือสมเด็จโต และถามว่าสมเด็จโตทำพระแจก แล้วหลายท่านบอกว่ามีปลอมมาตั้งแต่ร้อยกว่าปี ท่านพูดผิดนะฆ่าตัวเองนะฮะ คนสมัยก่อนเขาไม่มีการปลอมแปลงเพราะว่าพระไม่ได้ทำมาขายพระเขาทำมาแจก เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็มาช่วยปั๊มพระปั๊มอะไรนะ มีไหมมี แต่บอกว่าพระปลอมตั้ง100 ปี ท่านรู้ไหมคนโบราณเนี่ยเขาเคร่งศาสนามาก เขาจะไม่ทำเด็ดขาด ถ้ายุค หลังมาเนี่ยมีปลอมเยอะ <laughs> ยิ่งปัจจุบันเนี้ย ความลับมีอะไรออกมาเขาปลอมมาได้หมด บางองค์เนี่ยแม่เหล็กฝังในเลยแม่เหล็กก้อนบางๆอ่ะฝังในเลยให้แม่เหล็กดูติด ถ้ามวลสารตัวไหนมีนะเขาบอกมวลสารนะเผยแพร่ทั้งหมดไม่ได้
ครับ
เพราะเผยแพร่มามันทำปลอมทันทีเลย
ครับ
คนสมัยมันเก่งเทคโนโลยี แต่ดูอ่ะ หยกหรือว่าขวดเบียร์ขวดสไปซ์สีเขียว มันจะเงาผิดปกติ นะอันนั้นก็ปลอมแน่นอนเลย หินตู้ปลา
โหเรียนแบบเอาขวด
มันเลียนแบบ
สไปซ์ใส่
มันตำขวดสไปซ์มาใส่
<laughs>
ขวดสไลด์ขวดเบียร์เนี่ย
ครับ อืม
มาตำใส่
เออ
เพราะฉะนั้น คนที่บอกว่าเขาปลอมพระตั้งแต่100 กว่าปีนั้นนะคือแต่งนิยายออกมาเพื่อขายพระของตัวเอง แต่ตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับก็คือคนขายพระปลอม ก่อนนอนก็ นึกอย่างเดียวว่าเอ๊ถึงคิวกูหรือยังวะ
อืม อืม
เขาเอาพระไปเช็คพระปลอมต้องหาเงินที่ไหนมาคืนเขา
อืมอืม
ตื่นมาก็เอ๊ถึงคิวกูหรือยังวะ
อืม
ถ้าเขาเช็คมาเราพระปลอมต้องมาคืนแล้วก็เสียชีวิตต่างหากถ้าไม่คืนใช่ไหม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะสื่อสารอะไรศึกษาให้ดีนิดนึงครับ ไปดูคนสมัยก่อนเนี่ยเขาเคร่งศาสนาเนี่ยใครไปทำพระปลอมเขากลัวบาปกลัวกรรม
อืม อืม
ไม่มีหรอกว่าสมเด็จโตเนี่ยปลอม100 กว่าปีไม่มีใครจะไปปลอมอ่ะ
อืม
เขาไม่ได้ซื้อขาย
ครับ
ถนนหนทางก็ยังไม่มีเขาก็มีเดินทางเกวียน แล้วก็ล่องเรือไป
อืม ไม่รู้จะปลอมทำไม
จะไปปลอมทำอะไร
<laughs> ใช่ไม่ได้ซื้อใครพระใช่
แล้วมวลสารเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยเอามาจากไหน
ครับอืม
เขาต้อง ขี่เรือไปกำแพงเพชร
อืม
มาทำพระปลอมมาขายองค์นึง บาท 2 บาทแต่สมัยก่อนใช่ไหม <laughs> แล้วใครจะไปทำ
อืมบาทสองบาท ครับอื ม
ดังนั้นทฤษฎีที่ท่านบอกว่าปลอมมา100 กว่าปีไม่มี ผมกล้ายืนยัน มานึกถึงคนสมัยก่อน เขาทำนา6 เดือนอีก6 เดือนเนี่ยเขาไปทำบุญตามวัด
อืม
ถูกไหมเขาทำบุญให้ได้ 9 วัดเขาเดินไปอ่ะ
ครับ
ว่ารถไม่มีอ่ะ
ครับ
ก็เดินไปนั่นแหละ
อืม
ก็ ไปเล่านิทานให้เด็กๆฟังว่าเขาปลอมมา100 กว่าปีอะไรเงี้ยถ้า50 ปีผมเชื่อ
อืม
ถ้า50 ปีแล้วเชื่อ เพราะว่ามันเกิดทันในยุคเราที่เขาปลอมพระ
ครับ
อย่างพระสมเด็จที่สวยที่ตาคลีอ่ะ ตาคลีกับโคราช2ที่ที่ปลอมสมเด็จดีที่สุด
ครับ
ในประเทศไทย แต่ตอนนี้แต่แขนงออกมา มันมีเกือบทุกจังหวัด
ครับ
ที่ทำพระปลอมโดยการ
อืม
ทอดน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันตังอิ้วแล้วก็อบ ไมโครเวฟ
อืมกรรมวิธีการปลอมมีมากมาย
อบ 1 นาทีให้พระเก่าไป10
ครับ
ปีแต่ความเงามันไม่ได้
อื ม อืม
ความเงามันเงาผิดปกติมันเหมือนกับเราพ่นเลกเกอร์ตรงนั้นนะพระไม่ทอดเขาอบ
อืม ครับ ครับครับ
ก็คือทำพระมาพอพระแห้งเขาก็เอาน้ำมันมะกอกทา
อืม
แล้วไปอบในไมโครเวฟ พระนี่เก่าเลย
อืม
ถ้าคนดูไม่เป็นนะ
ครับ
แต่มันเงาผิดปกติ และเนื้อเนี่ยมันแตกก็ แตกผิดธรรมชาติ
อืม
มันจะแตกเท่าๆกันหมด แต่พระสมเด็จที่เก่าเนี่ยจะแตกไม่เท่ากัน
อืม
แล้วมันจะมี เขาเรียกว่ามวลสารแล้วก็จะมีไขอะไรเนี่ยที่ยุคสมัยนี้เขาเรียกว่าแคนไซต์
อืม
มันไปอุดในร่องน้ำ ท่านไม่เชื่อแน่นึกถึง 40-50 ปีที่แล้วเนี่ยพระแท้นะเอาน้ำหยด
ครับ
น้ำไม่มีระเหยอ่ะ
อืม
40-50 ปีที่แล้วก็ใช้วิธีนี้ เขาใช้น้ำหยดที่องค์พระ
อืม
ถ้าองค์ไหนซึม
มันจะไม่ซึมเข้าไปในองค์พระ
ถ้าองค์ไหนซึมก็คือพระใหม่
คือพระแกร่งแล้วอืม
เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อพระสมเด็จ อย่างพระองค์นี้เราเดี๋ยวขอน้ำนิดนึงลองหยดดูดิละลายไหม <coughs> มาเลย นี่เอาฝามาด้วยดิ เอากล้องใกล้ๆนะ เอา
ยังไม่ลง
เขาอยู่เป็นก้อนอยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าจะระเหยเอง
อืม
ถ้าผ้าใหม่เราหยดไปแล้วมันก็ค่อยซึมนิดๆทีละนิดเห็นเลย
อืม
ตรงนั้น อันนี้เขาใช้มาหลายสิบปีแล้วนะเรื่องนี้ ตอนนี้ก็มีหลายๆคนมาใช้
อืม
อยู่เป็นเม็ดเหมือนเดิมไม่มีการซึม หยดยังไงอยู่อย่างนั้น
อืม
แต่ถ้าหยดตรง ดินกำแพงหรือฟ้าซุ้มกอนั้นอ่ะ เขาจะมีรอยปุดขึ้นมา 2-3 เมตร แล้วมีแมงวิ่งออกมา
อืม
อย่างเมื่อคืนเห็นไหม
เออสององค์เลยผมเห็นสององค์เลยพอหยดปุ๊บ
หยดนะ หยดปุ๊บเนี่ย
แหม่อยู่ในร่องเนี่ยวิ่งพรวดขึ้นมาเลยมันไม่มีอากาศหายใจหรือเปล่าไม่รู้
วิ่งออกมาเลย มีเยอะในพระเก่าๆ
แสดงว่าแมงอยู่นี่อยู่นานมาก
เขากินมวลสารไง
อยู่มานานมาก
เขามีความชื้นในองค์พระ
โอ้เพราะพระใหม่ที่ไหนแมงจะเข้าไปได้
มันเหม็นมัน
มันเหม็น เออพระมันแห้งมากแล้วแมงมันโผล่ขึ้นมาแบบ งงเหมือนกัน และถ้าไม่ใช่กล้อง1,000x เนี่ยจะไม่เห็นแมงเลยเพราะแมงมันตัวนิดเดียว
ไม่เห็น ไม่เห็นครับ อ้าว
แมงมันตัวเล็กมาก
เอากล้องมานี่หน่อย นี่หยดน้ำ หยดไปตั้งนานก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่ ถ้าไปโดนร่องนะมีแมงเลยนะโผล่ขึ้นมาเลยนะ
ถ้าเราหยดตรงมวลสารเนี่ยมันจะมีฟองขึ้นมาแล้วแมงมันจะออกมาก็มี บางองค์ นะ นี่ก็คือวิธีเทสที่ว่า คนรุ่นเก่าเขาใช้กัน เพราะรุ่นเก่าเมื่อก่อนนั้นมันไม่มีกล้องขยายแบบนี้ เราก็เลยใช้วิธีใช้น้ำหยดเอา นี่คือรศ29
อืม
นี่ทันสมเด็จโต1,000,000%ใครตีว่าปลอมเนี่ยมานะ เหมาเข่งมาเลย
อืม
ผมรับหมดอะ เอามาถูกๆเหมาเข่งมา <laughs> แต่ต้องมีรศ
อืม
หรือนะตัวหนังสือจีนนะ
ครับครับครับ อืม
อ้าว อานออยากไปฝากอะไรถึงสมาชิกFC ที่เป็น แฟนพันธุ์แท้ที่เล่นพระอยู่
ครับผม
ต้องการยังไง
ถ้าอยาก รู้เรื่องพระอยากดูพระหรือว่า สนใจเรื่องพระเครื่อง จะเอาไว้บูชาสักองค์หรือว่าจะ มาศึกษาก็มาที่ร้านได้ครับมาที่ร้านได้มาดูได้มีพระให้ชมหลายรุ่นหลายแบบ
มีพระสมเด็จแท้ให้ชมใช่ไหม
ครับ มีพระสมเด็จให้ชมครับผมแล้วก็มีองค์เด็ดๆก็มีหลายองค์องค์นี้ก็พิมพ์สองหน้าหาดูยาก องค์นี้เป็นพิมพ์สองหน้านะครับเนี่ย
ปล่อยไหมองค์นี้
องค์นี้ไม่ปล่อยครับองค์นี้ไม่ปล่อย <laughs> ปล่อยไม่ได้องค์นี้ครับผม ครับผม
เนื้อสวยสวยมากๆเลย
สวยเนื้อสวยพิมพ์ใช่แล้วก็เป็นพระที่เก็บเก่ามานานนะครับองค์นี้ก็เป็นองค์หนึ่งก็อยากชมมาดูแล้วก็ชุดหลวงปู่โต๊ะ
ยัง
เอาไว้เพื่อชมศึกษาดู
เอาตอนนี้องค์นี้
เป็นพระหลักๆองค์นี้ 350,000ตอนนี้ไม่ปล่อยครับ
350,000ปล่อยไหมปล่อยผมไหม ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยครับองค์เดียวไม่ปล่อยแต่ถ้าเหมาชุดองค์ชุดนี้ครับ อยู่ที่1 ล้านบาท ครับผม
ผมมีครบแล้วเนี่ยถ้าไม่มีครบผมเมานะ
<laughs>
เพราะฉะนั้นการเล่นพระ ที่แท้ ก็คือแท้อยู่วันยังค่ำ
ครับครับพระแท้
อย่าไปกลัวว่าคนอื่นตีพระเราปลอมแล้วก็เอาพระแท้เราเนี่ยไปแลกกับพระใหม่ อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เรียกพระหลุดเลย ทั้งที่พระแท้ แต่ เขาดูเป็นไม่แท้ก็เอาพระของเราไปแลกพระปลอมมา
ครับ ครับ
ทั้งที่พระของเราแท้
อย่างตัวอย่างพระอย่างเงี้ยครับเนี่ยพระเงี้ยพระแท้เนี่ยเก็บยังไงก็สบายใจครับมูลค่าเพิ่มเป็นสมบัติเป็นทรัพย์สินที่ราคามูลค่าจะเพิ่มตลอด
นะ ครับ
เพิ่มทุกปีนะราคาจาก 350,000 450,000 เป็น 550,000นี่เป็นพระที่น่าเก็บสะสมแล้วก็เป็นสมบัติได้พระเครื่องเนี่ยครับผม
เอา ดูองค์กวนอูนะครับ เราดูเหมือนกำมะหยี่ผ้าไม่แห้ง
อ่า
แต่พระนี่แก่งมาก นี่ก็เรียกกวนอู พระองค์นี้สวยมากเลยนะ
ครับครับ
บางองค์บางกว่านี้อีกนะ บางองค์นี่บางเกือบครึ่งนี้เลย
ครับครับ
แล้วมันจะมีแคนไซขึ้นมาเนี่ยเหมือนพระดิ้นได้ นะ เห็นไหมหลายองค์ของอานอ
ครับ
สององค์นั้นก็ดิ้นได้ใช่ไหมล่ะ
ครับครับ
นั่นแหละ
เป็นพระที่มีมิติ สวย
มันเหมือนกับ3 มิติ4 มิติไปแล้ว
ครับ
คือพระเก่าเกิน เนี่ย อย่างเงี้ยพระวังหน้า
พระเขียว
นี่พระวังหน้าใช่
นี่สมเด็จเขียวเลย หาชมยากพระสมเด็จเขียว ครับผม
2411ประมาณนั้น
ครับผม
ไม่มีต่ำกว่านั้นนะ
ครับครับ
11 ถึง 15ตอนนี้สมเด็จโตอยู่ท่านสร้างให้กับ คนในวัง
ครับผม
ทีนี้ว่าศึกษา ประวัติของพระนั้น ก็ต้องศึกษาให้ถ่องแท้ องค์สวยนะ
นี่องค์นี้ทีเด็ดเลย จัมโบ้2ราคาใกล้แตะล้านแล้วนะองค์นี้ ไม่นานนี้น่าจะแตะล้าน ครับผมจัมโบ้2
ถ้าเศรษฐกิจดีปีนี้นะ ถึงแน่
น่าจะถึงล้านครับองค์นี้
ครับ
น่าจะถึงล้านครับผม
เพราะว่าพระสวยมาก องค์นี้ก็สวยนะ
องค์นี้ เนื้อเกสรหรือเปล่า เนื้อเกสรองค์นี้เนื้อเกสรมีเกสาอยู่ด้านหน้าด้วยองค์นี้ก็ราคาก็
เกสร
เดี๋ยวนี้ก็น่าจะ 3 ล้าน
ไฟแรง
350,000 400,000แล้วนะ เมื่อปี 64 64นี่อยู่ 200,000 กว่าครับผม
ประมาณ ครับ
องค์นี้ราคาเก็บมูลค่าเพิ่มครับหลวงปู่โตนี่เก็บได้เก็บครับ ครับเป็นพระที่ สวยชัดเจนนี่เนื้อผงใบลานหรือเปล่า
โอ้โห นี่ผงทูบเนี่ย
นี่ผงธูป ครับผม
ผงทูบหายากแล้วสวยๆเนี่ย
ผ งธูปก็หลายแสนหลายแสนองค์นี้ก็หลายแสนครับผม
ครับ
องค์นี้หลายแสน
เอาฝากร้านหน่อกอบพระนะครับ
สวย ครับผมครับผม
อยากดูพระสวยๆมาดูได้แต่นัดล่วงหน้า
ด้านลงหน้าครับผมครับผม
เพราะว่านานๆจะขายตู้เซฟมาให้ชมกันนาทีนึง
นานๆเปิดให้ดูทีหนึ่ง
ครับ
เป็นขวัญตา ได้ดูได้ชม
ครับ
พระแท้พระแท้และพระสวยด้วยนะครับไม่ใช่พระแท้อย่างเดียว
เกชโย ที่สวยมากๆนะองค์นี้ แค่ จะมีติ่งอยู่นะ
สคริปต์หน้าองค์นี้
เนี่ยจะมีติ่งเล็กๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ครับ ครับ นี่มีความภูมิใจมากที่จะให้ชมพระองค์นี้
จัมโบ้หนึ่งใบลานแช่น้ำมนต์
จัมโบ้หนึ่งใบลานแช่น้ำมนต์องค์นี้สวยมาก เดิมๆ ครับผม
หายาก เคยเห็นไหมเส้นได้ที่ว่า
พิมพ์เส้นได้
สวยๆ
บางมาก อันนี้ในโทนพระสมเด็จ
เอาเรา ลาท่านผู้ชมนะเพราะมันยาวมากแล้ววันนี้ได้ชมหลายอย่าง
ครับผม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 
เบญจภาคี เบญจภาคีก็ได้ชมแล้วแล้วก็
จุดหลวงปู่โต๊ะ
หลวงปู่โต๊ะชุดสุดยอดก็ได้ชมแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวแมตช์หน้าจะหาสวยๆให้ชมนะ บล็อกพระ
บล็อกพระก็เอามาให้ชมให้ดูในการสร้างพระครับผม
เอามาให้ชม นี่นะครับ
บล็อกแม่พิมพ์พระ ที่มีการสร้างพระ
ปี 24เท่าไหร่นะ
นี่อยู่ที่2547ประมาณ47 48ยุคนั้น
2547
ครับผมประมาณปี47ได้สร้างพระกริ่งดังๆกันหลายรุ่นครับผมเป็นบล็อกแม่พิมพ์
ครับ มีตุ่มมีอะไรเขาแกะเก่งเนาะ
เก่งเก่งเก่งครับ ครับผม
อ้าวก็ลาท่านผู้ชมครับอยากชมพระเบญจภาคีหรือหลวงปู่โตมาชมที่หน่อกอบพระได้นะครับ
ครับ ครับครับ ครับผมครับผม
วันนี้เราสองคนก็ ลาท่านผู้ชมเท่านี้ก่อนเนาะ
ครับผมครับผมโอเคครับ
ครับเพราะมันยาวเกิน ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ